สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่อง ajectpro นะครับแล้วนี้เราก็มีอยู่ในเกม Beast Battle Simulator นะครับหรือว่าเกมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมไม่รู้ทำไมถึงชอบตั้งชื่อนี้นะครับผมนะมาดูกันเลยนะครับในวันนี้ผมจะทำการเล่นเมกาโลดอนหรือว่าฉลามยักษ์ในตำนานที่หายสาบสูญไปจากโลกเมื่อล้านปีที่แล้วนะ มาดูกันนะว่ามันจะโหดยังไงโหดแค่ไหนนะครับเนื่องจากคนขอไปเยอะมากเยอะที่ไหนล่ะแม่งขอแค่3คนนะครับ เอาครับมาดูกันนะครับว่าไอ้ฉลามยักษ์เมื่อล้านปีที่แล้วนะครับซึ่งตัวใหญ่มากในทะเลนะครับเป็นเหมือนเพชฌฆาตเมื่อล้านปีที่แล้วแต่มันได้สาบสูญไปแล้วครับเมกาโลดอนมาดูครับว่ามันสู้กับช้าง ก้านกล้วยจะโหดขนาดไหน ตายตายก้านกล้วยกูตายนะครับมันพ่นขี้ปากใส่นะครับดูดิโอ้โห <laughs> ไม่ฆ่านะครับพ่นขี้ปากใส่ตายนะฮะโอ้ เอามาต่อมานะครับเลยส่งเขาเรียกว่าอะไรฉลามนะครับซึ่งโคตรงงเลยว่า สัตว์ที่มันอยู่ทะเลมึงว่ายบนบกได้ไงวะทำไมมันไม่มีด่านแบบ ด่านทะเลอย่างเงี้ยให้พาพวกนี้มันว่ายได้เร็วขึ้นอุ้ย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 มันพุ่งโอ้ตายตายนะครับ โอ้โห <laughs> พ่นขี้ปากใส่ตายนะครับหัวระเบิดเลยทีเดียว เอาแล้วนะครับตอนนี้เมกาโลดอนต้องไปเจอกับสัตว์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดหลายสิบตัวนะครับนั่นก็คือ น้องหมานะครับ ไปเร็วพ่อบอกจะไปเจอซานต้าซานต้าเฮียอะไรแม่งไม่ใช่แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหวิ่งไปให้เขาแดกนะครับหัวขาดกันทุกตัวเลย พ่อแม่งหลอกกูไหนบอกว่าจะไปหาซานต้าที่ไหนได้แม่งไปหาเมกาโลดอนตัวเบอเริ่มเลยเข้าท้องมันจังฟรีๆเอาละครับต่อมาลองเอาสิงโตดูดินะครับประมาณสัก10ตัวนะครับวิ่งเข้าชนดู เอาดิตายสิงโตกูตายราชสีห์ โอ้โหทุ่งหญ้าสวรรค์หน้ากูตายนะครับตอนนี้ยังเหลืออยู่ครับตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวไหนคือความหวังตัวนี้แหละไปเร็ววิ่งจังหวะนี้ต้องวิ่งแล้ววิ่ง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 เฮ้ยเพื่อนเราตายแล้วโอ้โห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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววิ่งดีๆดิสิงโต โอ้ยตายนะครับโอ้โหขนาดบังคับเองยังตายเลยนะครับเมกาโลดอนแม่งโหดว่ะดูดิมันอ้าปากเฉยๆแม่งก็ตายแล้วพ่นขี้ปากใส่นะครับโอ้โห อย่างนี้ต้องเจอกับแก๊งหมูอุดๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าจะเอา เมกาโลดอนมาทำเป็นอาหารได้หรือเปล่าหมูแม่งทำฉลามเป็นอาหารถ้าทำได้ถือว่าเก่งมากเลยนะครับตอนนี้นะครับฉลามบอกมาเลยมึงเข้ามา จะแดกแม่งให้หมดพลังพ่นปาก พ่นปากทีเดียวหายกันทั้งวง เอาละครับต่อมาเมกาโลดอนต้องไปเจอสัตว์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดซึ่งเขาไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าเนื่องจากมันบินนะครับก็คือ Phoenix Fire โอ้โห ตอนนี้เมกาโลดอนจากเป็นสัตว์ทะเลกลายเป็นสัตว์เลือดอุ่นทันทีนะครับเพราะตอนนี้โดนไฟเผาอยู่ อ๋อตายนะครับตายใครตายวะ ใครตายนะครับเฮ้ย เมกาโลดอนชนะท่านผู้ชม เมกาโลดอนชนะนะครับไอ้นกตายนะฮะ นะครับเนี่ยมันเขียนว่า right wing นะครับผม right wing นะครับผมเอ้ยฝั่งขาวนะครับชนะก็คือฝั่งเมกาโลดอนตั้งงั้นนะฮะเป็นไปได้ไงวะเนี่ยโอ้โห เอาละครับต่อมา จากเมื่อหลายวันก่อนที่ผมเล่นเยติไปนะครับตัวเดียวนะฮะคราวนี้เป็นเยติร่างโหดร่างดำนะครับตาสีแดงเถือกเลยนะครับมาสู้กับเมกาโลดอนเมกาโลดอนบอกพลังพ่นปาก หอมไหมจ๊ะหนุ่มๆโอ้โห เยติบอกโอ้ปากแม่งเหม็นว่ะกูขอยอมตายดีกว่าโอ้โหดูดิพลังพ่นขี้ปากมันสุดๆเลยนะครับเมกาโลดอน เอาละครับต่อมาเมกาโลดอนก็ต้องมาเจอกับบักเร็กซี่นะฮะหรือว่าทีเร็กของเรานะครับตัวเอกในหนังเรื่อง Jurassic World นะครับไม่ใช่หรอกนะครับ เป็นตัวในโลโก้ เอาดิเอาดิรู้จักเปล่ารู้จักเปล่า หนึ่งสอง พ่นปากตายนะครับเล็กซี่ผมตาย เอาละครับเนื่องจากเล็กซี่ตายนะครับก็ต้องส่งน้องมันมานะครับหรือว่าสไปโนซอรัสน้องฝาแฝดของมันนะฮะ ซึ่งที่จริงมันไม่ใช่น้องมันนะผมพูดไปงั้นแหละครับนะ นะครับตอนนี้ครับไอเมกาโลดอนพ่นปาก โอ้โหพลังพ่นปากช่างแรงเหลือล้นจริงๆเลยนะครับตอนนี้ใครตายวะเนี่ยเอ้ยตายนะครับนี่ ตายตายนะครับตาย <laughs> ส่งสไปโนซอรัสมา2ตัวตายนะครับเมกาโลดอน ต่อไปนะครับก็คือไททันโอโบอาครับซึ่งหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะครับในเกม ARBS นะครับเขาเรียกว่างูยักษ์ในตำนานที่ใหญ่ที่สุดเมื่อ130ล้านปีที่แล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าไอ้งูยักษ์ตัวนี้จะสามารถจัดได้หรือเปล่า เซ็งเลยอ่ะอุตส่าห์โม้กับมึงอ่ะดูดิ โอ้โหตายโดนเมกาโลดอนฆ่านะครับโอ้โห เซ็งเลย เอาครับต่อไปนะครับเป็นไดโนเสาร์มีปีกนะครับซึ่งผมอ่านชื่อมันไม่ออกนะครับมันโตโต้อะไรไม่รู้ด้านหลังนะครับแต่ไม่ใช่เทราโดดอนอะไรสักอย่างนะไม่ใช่นะครับนะไอ้พวกนี้มันเป็นผมไม่รู้ชื่อมันเรียกว่าอะไรนะครับแต่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดแน่นอนนะครับเฮ้ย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 เมกาโลดอนกูอย่างกันในหนังเลยแม่งบินได้โอ้โหมันบินขึ้นไปกัดไอ้พวกนกดูดิพวกนกแม่งหัวขาดตายนะครับ สุดยอดโอ้โหท่านี้ควรแคปไปเลยนะเนี่ย ดูดิ หายากนะเนี่ย เอาละครับต่อมานะครับแก๊งแรปเตอร์นะฮะซึ่งเป็นคนละรุ่นกับบูนะครับแต่ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เก่าแก่พอสมควรนะฮะเจอกันครับนี่วิ่งเข้าหาไปให้เขาแดกเหมือนหมาเลยอ่ะ โอ้โหทั้งหัวขาดหางขาดหมดเลยเซ็งเลยตายหมดนะครับ ต่อมานะครับ ต้องมาเจอกับ เขาเรียกว่าอะไร ไทรเซราทอปนะครับซึ่งร่างนี้เป็นร่างที่ค่อนข้างบ้านะครับเพราะเขามีเขา ที่สามารถทิ่มแทงแล้วตอนนี้เขาก็ส่งลูกน้องไปลูกน้องก็ตายนะครับนะ นี่ ลูกพี่ก็ต้องตายตามเป็นเรื่องธรรมดานะครับเจอพลังเสียงพ่นปากใส่ตายโอ้โหผมไม่เคยเห็นท่ามันดีนอกจากอ้าปากกัดเขาเนี่ยมันไม่ได้กัดด้วยซ้ำมันอ้าปาก แล้วก็ ทุกคนอื่นก็ตายโคตรบ้า เอาละครับต่อมาฉลามก็ต้องมาเจอกับรถถังนะครับโอ้โหรถถังยิงฉลามไม่โดนฉลามแม่งตัวเบอเริ่มเลยนะครับเมกาโลดอนยังไงครับโอ้โห กูเพิ่งเคยเห็นเมกาโลดอนหัวหายก็วันนี้แหละโอ้โหรถถังยิงแรงไปไหนนะครับแต่ยิงพลาดนะครับโอ้โหหลายนัดเลยแต่เกมก่อนหน้านี้เนี่ย เอาละครับต่อมามนุษย์ได้รู้แล้วครับว่ามีฉลามดึกดำบรรพ์อยู่โลกของเขาพวกเขาเลยทำการล่าเพื่อหาไปกินเนื้อและวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์นะครับโอ้โห เอาดิเอาดินะครับเฮ้ย เฮ้ย <laughs> นี่คือชิ้นส่วนอะไรอ่ะงงอ่ะอะไรหายอ่ะ คีบหายนะครับผม คีบหายนะครับคีบด้วนนะ <laughs> ตายนะครับเมกาโลดอนผมตายโดนคนจับไปทำอาหารเป็นเอาอะไรวะเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรดูนะครับโอ้โหมือ <laughs> เกมนี้มีแม่นะมีแม่นางพระโขนงแล้ว ไอ้นี่ปิวนะครับจนมือตามไม่ทันนะครับ เป็นมนุษย์ยางยืดใน Fantastic Four นะครับผม นะ <laughs> ครับโอ้โหเจ๋งมากนะครับ <laughs> กูเรียกว่าวันพีซกูเรียกว่าลูฟี่ไอ้ซ่าสุดยอดมากเลยนะฮะเนี่ย เอาละครับต่อมานะครับคุณเคยเห็นสัตว์เป็นสายลับไหมครับนี่แหละสัตว์สังสายลับนะครับซึ่งมีอาวุธติดอยู่นะครับนี่เป็นไงล่ะอาวุธติดอยู่ตายเลยไหมล่ะโอ้โหอาวุธติดอยู่เยอะขนาดไหนสุดท้ายก็ไม่สามารถสู้เมกาโลดอนได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาทำการสำรวจกระเพาะมันนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างอ้าว ท้องมันมีแค่นี้หรอวะเนี่ยลำไส้หายไปไหนเนี่ยทำไมมันว่างเปล่าโอ้ อุ้ยอุ้ยหน้าคนทุกคนเห็นหน้าคนไหมเห็นหน้าคนไหมครับแบบโอ้เฮ้ยเนี่ยหน้าคนหน้าคนชัดๆนะครับผมคิดว่าแม่งในนี้แม่งผีหลอกชัดๆนะครับที่จริงมันอาจจะ กัดเราไปอีกมิติหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าในท้องมันไม่มีลำไส้กระเพาะอะไรเลยแปลกจริง เอาละครับต่อมานี่คือฝูงนกที่เป็นสายลับนะครับเพราะผมติดอาวุธให้มันแล้วบางส่วนเฮ้ยเอาดิมีปืนยิงนะครับ เฮ้ยเมกาโลดอนเป็นไงครับ โอ้โหนกติดลูกซองโคตรเจ๋งนะครับเมกาโลดอนบอก กูตาย ได้แต่อ้าปากนะครับพ่นอะไรใส่ใครก็ไม่โดนนะครับเนื่องจากมันไม่ได้อยู่พื้นมันอยู่บนฟ้านะครับมอกพวกนี้ <laughs> โอ้โห เอาละครับต่อมาเมกาโลดอนก็ต้องมาเจอกับตัวสุดท้ายนะครับที่ผมรอเซอร์ไพรส์กับบุคคลนะครับนั่นก็คือ มังกรนะครับโอ้โห โหดน่าดูนะครับตอนนี้เอาเมกาโลดอนกูโดนเผาตายนะครับตัวงอเลยนะครับโดนเผากลายเป็นปิงเลยนะครับดูตัวมันดิกลายเป็นปิงเลยนะครับมันงอได้ไงวะเนี่ยกระดูกมันเริ่มเทิมหักงอได้ยังไงอย่างรวดเร็วนะครับสุดท้ายก็ต้องมาแพ้ให้กับ มังกรนะครับ ฉันตายแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะครับแล้วก็จบกันไปด้วยกับคลิปเมกาโลดอนปะทะหมา กี่ล้านตัววะเนี่ยนะครับเยอะมากนะฮะซึ่งมาดูกันนะครับว่าน้องหมาพวกนี้จะสามารถร่วมแรงร่วมใจกันได้หรือเปล่าเพราะว่าดึงมาจากทั่วสถานที่ ทุกสถานทิศทุกสาธิตนะครับทุกสารทิศ ทุกที่บนโลกนะครับนะมารุมสู้เมกาโลดอนนะครับผมคิดว่า วิ่งออกมาสู้เนี่ยผมว่าวิ่งออกมาเป็นอาหารซะมากกว่านะผมว่าเนี่ยเฮ้ยเมกาโลดอนตายปะเฮ้ยตายนะครับผม เฮ้ยหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่นะครับเมกาโลดอนยังไม่ตายพวกเมกาโลดอนยังไม่ตายเฮ้ยว่าไงจอร์ดไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนานเลยแม่แกยังสบายดีหรือเปล่าวะฮะ เฮ้ยตอนนี้ผมจะทำเฮ้ยจอร์ดออกจากวงนี้เราจะโดนมันกิน ตอนนี้เราอยู่ใต้ปากมันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเฮ้ยทุกคนระวังโอ้เอาตอนนี้ผมติดแหไปกับพวกเพื่อนนะโอ้ เอาแล้วครับตอนนี้เมกาโลดอนหาวิธีกินนะครับแต่กินไม่ได้สักทีนะครับพวกหมาไปอยู่อีกฝั่งนึงนะครับ <laughs> ลองรูมุมสูงมาดูดิ <laughs> นะครับหมาไม่ขับอะไรได้วะนะครับตอนนี้ผมคิดว่าการที่จะฆ่าหมาได้นะครับมันคงฆ่าด้วยปากไม่ได้แล้วแหละ ผมว่าไอหมาพวกนี้จะตายด้วยการทับโดนทับตายซะมากกว่านะครับโดนคีบทับตายนะฮะนะมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับจริงๆเดี๋ยวผมไปประชาสัมพันธ์เพื่อนต่อดีกว่า เฮ้ยนายเป็นไรอ่ะ เฮ้ย พวกนายทำอะไรกัน พวกนายทำอะไรกันเฮ้ยพวกนายทำอะไรกันอ่ะ เดี๋ยวฉันช่วยแกเอาโอเคสบายเลยแล้วไปเร็วไปเร็วจะไปห่างหมาไม่เป็นแปลกๆ <laughs> ผมว่าขาหมามันอัมพาตครึ่งหนึ่งนะเนี่ยด้านหลังดูดิดูด้านหลังดูนะครับเวลาผมเดิน <laughs> จังนิ่งนิ่งนิ่ง โคตรอ่อนอะ หมาตัวนี้มีความสามารถพิเศษนะครับเดินด้วยขาหน้าเท่านั้นนะฮะดูดิดูดิ <laughs> เฮ้ยวันพีช มีหมาเป็นแม่นาคด้วยเอามันเล็งผมแล้วมันเล็งผมแล้วผมตายนะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคก็ต้องจบกันไปสำหรับคลิปนี้แหละนะก็ให้ผู้คน ดูกันไปนะครับจนกว่าพวกมันจะตายกันหมดนะฮะนะถ้าพวกคุณชอบหรืออยากให้ผมเล่นตัวอะไรอีกเหมือนเมกาโลดอนเนี่ยที่คนทุกคนขอมาผมก็เลยเล่นให้นะครับนะถ้ามีตัวอะไรที่อยากให้ผมเล่นก็บอกผมที่ใต้ล่างได้คอมเมนต์นะครับนะแล้วก็ สำหรับคนที่รอเกมก้านกล้วยเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าอะไรสักอย่างที่มันเป็น story หรือว่าใช้เนื้อเรื่องเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนรอนานๆหน่อยนะครับเพราะว่าเกมพวกนั้นมันค่อนข้างคิด เนื้อหาหน่อยนะฮะมันต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่จะแบบวันนี้ทำพรุ่งนี้ทำเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับมันอาจจะไม่สนุกเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆต้องรอก่อนนะครับผมไม่ได้ลืมหรอกแต่มันทำยากนะครับนะ โอเคเมื่อไหร่มึงจะฆ่าเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละครับนะ ผมไม่รอดูแล้วนะครับ โอเคสำหรับขอให้ทุกคนโชคดีบาย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวผมมีเพจ Facebook นะครับ เพิ่งเปิดมาใหม่ชื่อ ajectpro นะครับ ไปกดติดตามกันด้วยนะ